นวาจ๋า
จ๋า
อ่านหนังสือเหรอจ๊ะ โอ้จะเหลาดินสอให้นิวาเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
นวาจ๋า
มิ
แม่จ๋าก่อน นวาจ๋า ทำอะไร
ไป
ทำอะไร
ได้อ่านหนังสื
เหลาดินสอ
อ
ใครทำเลอะเนี่ย
ที่ไม่ได้ทำแน่นอน
เขียนกอไก่เหรอ
ได้ไง
เขียนกอไก่ ใช่ไหม ใช่กอไก่ไหมโอ้โหนอนสบายเลย โอ้โห สงสัยต้องสอบได้ที่หนึ่งแน่เลยเงี้ย โอ้โหโอ้โหกอไก่เหรอลูก กอไก่
Cook. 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 เขียน เดี๋ยวสอบได้หนึ่งแน่ละ
หืม นวาจ๋า
จ๋า